ส่งงานครับ Civic FD หนึ่งจุดแปด ล้อ สิบเจ็ด เกียร์ออโต้ คันนี้จัด remap ครับ มาจูนนอกสถานที่นะครับ วันนี้อยู่แถวบางบ่อนะฮะ อีกไม่กี่โลก็ชลบุรีแล้วฮะ <laughs> งงเลยครับมา โอเค คันนี้ก็จัด remap ครับ จูนนอกสถานที่นะ จูนใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ คันนี้หัวฉีดเดิมมี header ซิ่งนะครับ แล้วก็มีปลายท่อนะฮะ ของเดิมพี่เจ้าของแจ้งว่าอืดและกินน้ำมัน ไม่แปลกครับ เพราะว่าท่อมันโล่งไปนะฮะ ส่วนผสมมันก็เพี้ยนนะครับ โอเค ก็จูนเสร็จแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ คันนี้หัวฉีดเดิมนะครับ ไม่ใช่หัวฉีด เค ยี่สิบ นะฮะ Civic FD ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ถ้าใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ไม่มีความจำเป็นเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ <coughs> มาจูนนอกสถานที่ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน จูนเสร็จก็เดี๋ยวลองรถกับลูกค้านะ โอเค เปิดแอร์ครับ เกียร์ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน ไป อันนี้มี header ซิ่งนะ เป็นไง โอเค เป็นไง ความเร็วเดินต่อเนื่องนะฮะ รอยต่อเกียร์ก็นุ่มขึ้นนะครับ มีแรงถีบส่งต่อนะ เวลาต่อเกียร์นะครับ ไม่เหี่ยวไปเลย รถมีเฮดจำเป็นต้องจูนนะครับ ควรที่จะต้องจูนเลยนะฮะ อันนี้ล้อสิบเจ็ด โอ้ยพี่ครับ พี่ครับ พี่ดูผมก่อน อ่าเป็นไงฮะ ดูความเร็วเดินขึ้นต่อเนื่อง โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะครับ ท่านที่เปลี่ยน header ซิ่งมานะฮะ หรือเอาแคทไปแลกเงินนะครับ ก็ลองดูครับว่าแตกต่างจากรถท่านยังไงนะฮะ เปลี่ยนมามันห้อยมันโบ มันกินน้ำมันนะครับ จับมันจูนซะนะฮะ เพราะว่าส่วนผสมมันเพี้ยนนะครับ กลายเป็นท่อโล่งส่วนผสมมันก็บางลงนะครับ บางลงเราก็ยิ่งเค้น มันก็ยิ่งอืด ของเดิมมันก็อืดอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งเค้นไปก็ยิ่งกินน้ำมันนะครับ จูนมันซะแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ ก็สำหรับเราพีจูนครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ อย่างคันนี้นอกสถานที่นะครับ ก็บวกค่าเดินทางนิดหน่อยครับ ไม่ได้บวกเพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็สำหรับสายโตโยต้าก็ Vios Yaris Altis Camry นะครับ ทักมาสอบถามกันก่อนสายเบนซินเท่านั้นนะ แล้วก็ P-Tuned อยู่หน้าเสรีไทยซอยเจ็ดสิบสามครับ อยู่หน้าปากซอยเลยรั้วรั้วสีน้ำเงินนะฮะ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ กรองอากาศหัวเทียน จูนกล่อง นะครับ อีกที่ก็คือลำลูกกาคลองเจ็ด นะครับ ผมรับทำที่หน้าบ้านผม รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะฮะ service maintenance เราไม่ได้รับนะที่คลองเจ็ด ก็ติดตามเราได้ได้ทั้ง สาม ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง สาม ช่องทางเลย ก็ วันนี้ส่งงานครับสำหรับ Civic FD นะครับ เครื่องพันแปดเกียร์ออโต้ล้อ สิบเจ็ด มีเฮดซิ่ง มีปลายท่อนะครับ หัวฉีดเดิมน้ำมัน ยี่สิบ ขอบคุณครับ